คนกรุงเทพมหานครยุคแรกเป็นใคร มาจากไหน ค้นยุคสมัย ความเป็นกรุงเทพมหานคร ที่แท้ ภาพ สำเพ็งในอดีต เคยสงสัยกันไหมว่าก่อนหน้าที่ กรุงเทพมหานคร จะมีสภาพความหลากหลายทางวัฒนธรรมแบบที่เป็นในทุกวันนี้ เมื่อแรกสถาปนากรุงเทพมหานครสภาพความหลากหลายทางชาติพันธุ์ กลุ่มคนเชื้อชาติต่างๆเป็นใครมาจากไหนกันบ้าง หลังการศึกสงครามทำให้บ้านเมืองต้องเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่กรุงศรีอยุธยา มาตั้งมั่นที่เมืองธนบุรีสถาปนาเป็นกรุงธนบุรีครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นปฐมบรมราชวงศ์จักรี กรุงเทพมหานครไม่ได้สร้างเสร็จในแผ่นดินเดียวในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนื่องจากมีศึกติดพันต่อเนื่อง ในความเห็นของสุจิตต์วงษ์เทศ ความเป็นกรุงเทพมหานคร อย่างแท้จริงมีขึ้นชัดเจนในแผ่นดินรัชกาลที่สาม แต่เมื่อมาถึงข้อคำถามในเชิงประชากรศาสตร์ว่าด้วยคนกรุงเทพมหานคร ในยุคตั้งต้นว่าคนกลุ่มนี้เป็นใคร หรือมีจำนวนเท่าไหร่สุจิตต์วงษ์เทศผู้เขียนหนังสือ กรุงเทพมหานครมาจากไหน อธิบายว่ากรุงเทพมหานครยุคแรกคนทั้งหมดไม่ได้เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน และยังไม่มีสำนึก คนไทย ดังเช่นที่เป็นในปัจจุบัน คนกรุงเทพมหานครยุคแรกสามารถจำแนกเป็นกลุ่มใหญ่แบบกว้างๆได้สามกลุ่มคือคนพื้นเมืองดั้งเดิม คนต่างชาติต่างภาษา นานาประเทศ และคนสยาม คนพื้นเมืองดั้งเดิมในกรุงเทพมหานคร สำหรับกลุ่มคนพื้นเมืองดั้งเดิมนั้น สุจิตต์อธิบายว่าในกลุ่มนี้ยังไม่รู้ชื่อเรียกตัวเองว่าอะไรบ้าง แต่มีร่องรอยทางวัฒนธรรมซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มนี้มีหลายตระกูลภาษาปะปนกัน เช่นมาเลจามและ หรือชวามลายูตระกูลมอญเขมรตระกูลลาวไทยภายหลังยังมีตระกูลจีนทิเบตเข้ามาผสมด้วย คนพื้นเมืองดั้งเดิมนี้ถูกคนอยุธยายุคนั้นเรียกชื่อ ในกฎมณเฑียรบาล ว่า แขกขอมลาวพม่าเมงมอญมอสุมแสงจีนจามชวา ชื่อต่างๆที่พบในกฎมณเฑียรบาลนี้ถูกเรียก รวมว่าเป็น ชาวสยาม แต่ถ้าแยกออกเป็นชื่อจะมีดังนี้ แขกคำเรียกรวมๆที่หมายถึงคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู กับอิสลามแต่ความหมายในที่นี้เป็นพวกมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม มีทั้งมาเลจามหรือชวามลายูอาหรับเปอร์เซีย ขอมคำเรียกรวมๆที่หมายถึงชาติพันธุ์อะไรก็ได้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู กับพุทธมหายานในละแวกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจากเมืองละโวมาถึงพระนครในเขมร ต่อมาจึงหมายถึงพวกเขมรทั้งหมด ลาวมีสองพวกอยู่ทางเหนือคือพวกล้านนาโยนก มีเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางพวกหนึ่ง กับทางตะวันออกเฉียงเหนือรวมสองฝั่งโขง คือภาคอีสานกับประเทศลาวทุกวันนี้อีกพวกหนึ่ง พม่า ตระกูลทิเบตพม่าหรือจีนทิเบตมีชื่อเก่าว่าพอยู เมง คำเดียวกับมอญที่กร่อนจากคำรามัญ แต่หมายถึงเฉพาะพวกที่อยู่หริภุญชัย ลำพูน มอญ หมายถึงพวกรามัญจากเมืองหงสาวดี มาสุมแสง ในหนังสือโดยสุจิตวงศ์เทศอธิบายว่ายังไม่สามารถหาร่องรอยว่าเป็นพวกใด คาดคะเนจากสำเนียงแล้วไปทางตระกูล ข่า หรือ เงาะ ก็เป็นได้ จีน พวกฮั่นหรือจีนแท้ก็เป็นได้หมายถึงคนพื้นเมืองทางใต้ของจีนก็ได้เช่นกัน จาม เป็นพวกตระกูลมาเลจามอยู่ในเวียดนามและเขมรแต่เดิมนับถือพุทธและเปลี่ยนไปนับถืออิสลามชำนาญการเดินทางทะเลเลียบชายฝั่งก่อนชาติพันธุ์อื่น พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาจัดให้เป็นกองทัพเรือ เรียกว่า อาสาจาม ชวา หมายถึงชาวชวาจากเกาะชวาในอินโดนีเซีย คนต่างชาติภาษา นานาประเทศ สุจิตอธิบายว่าคนกลุ่มนี้ทับซ้อนกันสองกลุ่มมีทั้งกลุ่มคนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อยู่ห่างไกล กับกลุ่มที่มาจากที่อื่นเช่นตะวันออกกลางยุโรปและอื่นๆรวมถึงหมู่เกาะเช่นญี่ปุ่นและอื่นๆยกตัวอย่างหลักฐานจากหมายรับสั่งเสด็จขึ้นไปรับพระแก้วมรกตสมัยปลายแผ่นดินพระเจ้าตากเมื่อแห่กลับมาถึงกรุงธนบุรียังให้เล่นฉลองอีกนานการละเล่นเหล่านั้นมีชื่อเป็นของชาติภาษาต่างๆที่มีหลักแหล่งในกรุง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปี่พาทย์ไทยปี่พาทย์รามัญแลมโหรีไทยมโหรีแขกฝรั่งมโหรีจีนยวนมโหรีมอญเขมรผลัดเปลี่ยนกันสมโภชสองเดือนสิบสองวัน แม้คนพื้นเมืองดั้งเดิมอยู่ในตระกูลเดียวกันแต่สำเนียงต่างกันเนื่องจากหลักแหล่งห่างไกลกันจึงถูกจัดให้เป็นคนต่างชาติภาษาโดยการแบ่งคนแบบกว้างๆใช้เกณฑ์เรื่องภาษาพูดฉะนั้นตระกูลลาวไทยด้วยกันก็ถูกแบ่งเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้หากพูดสื่อสารกันแล้วไม่รู้เรื่อง ผู้เขียนหนังสือ กรุงเทพมหานครมาจากไหน ยกหลักฐานจากหนังสือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศ พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สาม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนยุคต้นกรุงเทพมหานคร เข้าใจว่านอกจากไทย แล้วก็ยังมีคนชาติภาษาลาวซึ่งสามารถแบ่งภาษาลาวเป็นอีกหลายชาติภาษา เช่นลาวน้ำหมึกลาวเงี้ยวลาวทรงขาว นอกจากนี้ยังมีโคลงภาพคนต่างภาษาซึ่งรัชกาลที่สามโปรดให้แต่งแล้ววาดภาพประกอบติดในศาลารายรอบกำแพงวัดพระเชตุพน มีชื่อของสิงหล ไทย กะเหรี่ยง แอฟริกัน ดอชชิ ดูด อิตาเลียน ฝรั่งเศส อาหรับ แขกปะทาน ปาทัน แขกจุเลีย มอญ หารูชปีตัสบาก รัสเซียนปีเตอร์สบูร์ก และอื่นๆ คนไทยสยาม สุจิตต์วงษ์เทศอธิบายว่าคนกลุ่มนี้ก็ยังทับซ้อนกับคนพื้นเมืองดั้งเดิม และคนต่างชาติภาษา นานาประเทศ อีกโดยคำว่า ไทยสยาม หมายถึงคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า ไทย มีหลักแหล่งบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาเท่านั้น ที่ต้องเรียก ไทยสยาม เนื่องจากแยก คนไทย ออกจาก คนสยาม ไม่ได้ ผู้เขียนหนังสืออธิบายต่อว่าคนพื้นเมืองดั้งเดิมกับคนต่างชาติภาษาบางพวกแต่เดิมก็ได้ชื่อว่า คนสยาม ทั้งหมดเมื่อเวลาผ่านไปก็ปรับตัวเองเป็น คนไทย สืบสายตระกูลจนเข้ารับราชการมียศสูงส่งเป็น ผู้ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไพร่บ้านพลเมืองกรุงศรีอยุธยา เมื่อกรุงแตกพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ก็กระจัดกระจายย้ายแหล่งมาอยู่ที่เมืองบางกอก ธนบุรีนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลากหลายที่เข้ามาสวามิภักดิ์กับที่ถูกกวาดต้อนจากบ้านเมืองอื่น ซึ่งไม่สามารถจำแนกแยกแยะออกได้ แต่ที่สามารถยืนยันชัดเจนคือพวกนี้เป็นคนไทยสยามจากที่อื่น ทยอยเข้ามาตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรี แล้วตั้งหลักถาวรกลายเป็นประชากรกรุงเทพมหานคร เต็มตัว ตัวอย่างของคนไทยสยามในกรุงเทพมหานคร ที่เห็นชัดอาทิตระกูลจีน พระเจ้าตาก ตระกูลเปอร์เซียมุสลิม บุนนาค ล้วนเป็นคนสยามในพระนครศรีอยุธยามาก่อน เมื่อถึงยุคกรุงเทพมหานครก็เป็นคนไทยสยามอย่างสมบูรณ์ ส่วนข้อคำถามเรื่องจำนวนประชาชนในกรุงเทพมหานคร ยุคแรกสถาปนาเมื่อพ.ศ.
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีเท่าไหร่นั้นยังไม่สามารถตรวจสอบแน่ชัดได้แต่คาดคะเนจากตัวเลขโดยประมาณของเซอร์ จอห์น เบาริงที่เข้ามาถึงเมืองบางกอกในรัชกาลที่สี่หลังสถาปนากรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดสิบสาม ปีจำนวนประชากรทั่วราชอาณาจักรสยามมีไม่เกิน ห้า ล้านคนเป็นประชากรกรุงเทพมหานครไม่เกิน สามแสน คนทำให้คาดคะเนได้ว่ายุคกรุงธนบุรีกับต้นกรุงเทพมหานครต้องมีน้อยกว่านั้นอาจมีเพียง หนึ่งแสนหรือ สองแสน คน